อืมทอดแหมเนาะ
แฮมจะแซ่บ
อืม
ไม่ว่า
ทอดไข่กินกับตำหมักหุ่ง
บ่ไหวหรอกยังไงครับ
พี่น้องแซ่บแซ่บ
ก็ยังกินข้าว
อืม
มาพี่ละใบ
ไข่โดนไข่โดนออก
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องยามสวยๆเนาะตอนนี้กะ หลังจากที่ว่าขึ้นเฮือนน้องนางเนาะแม่ตู้อุตมะแล้วกะ พอดีมาทางเฮือนแม่ตู้คำพี่น้องมา พอดีมากับเพิ่นยอเสาอีหยัง อ่าเฮือนแม่ตู้คำหั่นแหละเนาะ น้องราตรีก็มาเปิดคลิปพี่น้องมื้อนี้กะป้าผู้ เปิดภาพมานะเพิ่นย่อแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ย่อเสาของแม่บิ่งพอเพชรเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มื้องามยามดีเด้อนี่ ได้ตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยเนาะตั้งแต่เก้าโมงปลายพู้นแหละ ย่อแล้วแล้ว ทางผู้วงเพิ่นก็ผักมังหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทางพ่อสร้างเพิ่นคือเก่ามื้อนี้ก็ ยามสวยๆเนาะ ผักมังหุ่งแล้วก็สิปิ้งหมูนี่แหละมื้อนี้ประมาณนี้แหละ ไอ้พามีเพิ่นไปซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่พี่น้องเฮากะ มา อยู่ท่าเพิ่นมีตู้คำเพิ่นก็มาได้มื้อนี้เนาะ ฝนกับฟอยๆอยู่พี่น้องตอนนี้กะ ฝนฝอยแล้ว ใครเดี๋ยวมุงหลังคากันแล้วแล้วเนาะ ใบคูณใบยอพวกพี่น้องใส่เสากลางเนาะ เสาเอกเสาโทเพิ่นกว้างกว้างเนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นกะ กว้างคักอันนี้ แล้วแต่เช้าเพราะว่าสวยมากกะแดดเนาะย่อแล้วแล้วก็แล้วพี่น้อง ตอนสวยมานี่อากาศแดดแดด เฮ็ดให้เมื่อยไวหั้นนะ ก็มาย่อตอนเช้า ซอยกันหลายหลายคนเนาะยามเช้านะ <laughs> นี่ก็ พามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นย่อแล้วเลยดอกเฮาก็มา ถ่ายเบิ่ง โอ้ อืม พอดีย่อเนาะหลายๆคนซอยกัน มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะสิเข้าไปเบิ่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทางในพุ่นแหละเนาะ ทางผู้วงเพิ่นผักมังหุงอยู่ ทางนี้เพิ่นสิมาอันขัวไข่บ่
ซ้ำมันจะง่าย
ตามอยู่นอกก็ได้
เขามาทำยังไง
เอาตามอยู่ไสก็ได้
เออ มึงไงมากง่ายมึงกี่ครับ
ตามอยู่ในก็ได้อยู่นอกก็ได้บ่เป็นหยังดอกข้างในพี่น้องเพิ่นก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะบัดนี้ก็ถ้าอ้ายพามีเพิ่นมาอยู่เพิ่นยังไปซื้อของกินตลาดเนาะ
เรียนเอามึงเรียนเรียน
ทางพอสร้างเพิ่นว่าโทรศัพท์ สิเฮ็ดกินหยังนี่
ไข่ขัว
เออไข่ขัววะ อ่า
ยัง
ทางหน้าเพิ่นก็สิผักบังหุ่งเนาะพี่น้อง
มึงสิทอดไข่ มึงจะใส่
สบายดีได้ไหมเฒ่าเด้อ
มึงจะใส่ในมึงจะเป็นว่าสิเรื่องเลย
โด ยสบายดีผู้วง
ไข่มึงเข้มเลยจะใส่น้ำปลาเด้อ
สบายดี
มาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นผักบังหุ่งถากับมักถั่วใส่กัน
อืม
คือสิแซ่บ
ตำร่วมมีด
ตำรวมมิตรบ่
เออ
หมากใหญ่พอที่แม่เฒ่า
มักถั่วมักเขือ
เออขี้ไส้ใส่แน่น้อยหนึ่ง
มันง่ายแล้วมันแห้ง
<laughs> คือสิฮัดคักเนาะ
ผู้เอาหวังนอน
อันเอา
มันใจ
<laughs> แม่เฒ่าก็
ขี้ไส้
มัน
มาพี่น้องมื้อนี้
เจ้าให้ผมกินน้ำเด้อ
มันง่ายมันสินะ
แม่นเลย ว่านี่ขวดถ่านบ่แม่เฒ่าคือบ่ได้เห็นมาว่านี่
ว่านี่ขัดทานเด้อื
อ ม เพิ่นขวดถ่านใครแต่ว่าฝนบ่ตกแน่เนาะ
มันไม่จกได้คืนในวัน
อืม
มาตั้งเสาเลยคืองามเมื่อหลังนี่เนาะ
แยกเป็นวัน
แม่นงามๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
กว้างพร้อม
ห้องเสาหน้าที่หาแล้วมันใหญ่
อืม ย่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องใครแต่ว่าฝนบ่ห้ามตอนเช้า
สีโลกนี่แล้วนี่สีโลกนั่นรับมาแล้วก็
เออไก่สิลงมาแล้วนี่
เดี๋ยวมาแล้ว
ทางไอ้ว่านเพิ่นสิเฮ็ดกินขัวไข่บ่พี่น้อง
เริ่มไปแล้วเลย
แม่เฒ่าได้หยังกินข้าวเช้านี่นะ
กินเลยดิ
กินกับหยังนะ
ต้มเป็ด
ลงไป
ว้าได้อาหารดีแท้
หมกหมกหน่อไม้เราก็ยังตั้งสอง
อืมอืมไม่ถอด
บ่
สามหมก
มาชินอยู่ผีแล้วมาจะเสาด้วย
อืม
มาเราไปถอมาตอนนี้บุยานฝนบัดนี้ ฝนตกบุเมื่ออะไรนอนอยู่พี่
ได้ต้มเป็ด โอ้มีบ่นอนเนาะ
พี่นอนอยู่เตียงนี่เด้
โอ้ยเตี้ยวมึงไงเป็นนี่ย่านไฟ
อืม
ค่อยกระต่ายอยู่นี่
เพิ่นว่ากับลูกสาวเพิ่น
พ่ออาหารมา
มาพี่มาพี่
<laughs> เจ้าแวบเข้าไปเห็นยังเขาเห็นแล้วบ่แวบไปกะยาแล้ว
พี่พี่
สบายดีเด้อ
สบายดี
พี่เอ้ย
ต้มไข่ก็ใส่น้ำหน่อยเถอะได้บ่
นอนนะ
นอนนะที
แม่ได้
อืม
ไข่ต้มยางมะตูม
พ่อครัวพี่น้องเอ้ย พ่อครัวใหม่ หรือว่าเก่าแล้วบ่
เก้านะ
ต้มหมูแม่ด้วยครับ
เก่าแล้วเนาะ
อย่าต้มหมูอะไรลวกเอา
กำลังเราใช้เมื่อกี้นี่นะ
มา
ย่านว่ามันเป็นน้ำโพดเนาะ
จะเอาเลยบ่
ไม่บอกข้ามึง
อืม
<laughs> อุ้ย
คำที่
มีบาดมือเยอะแยะเผาเลยนี่
คำที่ใช้บ่อยและเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า
เขาพ้นมันใหม่
ปาก
<laughs> ตลกเนาะสี่หน่วยพวกฟ้ากินหลายแท้ อันนี้อินต้มยังนี่
ต้มเป็ด
น้ำน้ำต้มเป็ดเนาะคือสิแซ่บคัก
ย่อมบ่สดนะ
ยอมหัวสด
อืม
<laughs> มื้อนี้ผักบ่มื้อนี้นะ
ผัก
อืมพักผ่อนย่อเสาเนาะ
พัก พักแล้วตั้งเสาเมื่อยแล้วขาดนะวันนี้
อืม
ลูกขาดมันมาเลยเด้อ
<laughs> ว้าย่อเสานะพี่น้องไวแห้งแล้วก็แล้วไวพร้อมเนาะเพราะว่าคนหลายคน
ว่าเลยเอามือมือแล้วเนาะยิ่งหนวดเมื่อยกว่า
มื้อนี้ก็หยุดก่อน
เราช้าก็พักได้มือ
อืมแต่ว่ามันพอไม่พอยังคือ
ย้านฝนตกห่ำ มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้คือว่าพักผ่อนเลย
ที่นอนนี่
นอนบ่หรือสิไปไส
เนาะ
แม่นบ่
เออ
ถามแบบมีพิรุธนะ
บางบางทีสิมีงานโอนขึ้นมันนี่
บ่ถามไว้เด้
มันพากันเว้ยสิเทห้องไรนี่หมด
อืม ว่าสิเทห้องบ่เพราะว่าอัน
อืม
เป่งน้ำเข้าแต่วานนี่แหละเนาะ เป็นน้ำเขาเรียบร้อยแล้วทางใน
อืมยางรถบ่มีบ่มีว่าสิลมหมด
อ้าพี่น้องคักเลย
แน่นเป็นแน่น
มีแต่รูปหนาแข็ง
แม่น
บ่บ่มีรถหรอกขี้สายบ่คือกินอันนี้เท่าไหร่
วอขันเปิดเปิดน้ำแล้วก็ย่างไปฮะ
แน่นๆเลย บ่ลงขี้สายบ่คือดินขี้ต้มไหน
อืมแม่นเลย มันแหนนเนาะ
เออ สิว่ายางรู้บ่มีอะไรขี้สาย
มีแต่แหนนอย่างเดียว เพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องทางผู้วงเพิ่นก็ผักบักหุ่ง
สร้างเมสร้างจุมวนสร้างแต่
ไผสิกินลวกไข่นี่ทั้งพ่อสร้างบ่เออ
เนี่ย
บ้านนี้คือว่าเห็นไปไสวานี่เจ้าเจ้าบ่อยู่ในหั้นนะ
ไม่ใช่
ทางออกนะเห็นอยู่เบื้องมีน้องนะ หลายๆคนเห็นไหม
เธอรู้ได้ไง
เราเห็น
ไปตลาดให้เอาห้องอยู่นี่
เธอไปตอนไหน
ข่อยเมือเฮือนเขาทางนั้น
โอ้ยซื้อรถเสียหา
ตอนแรกเห็นไหม
อืม
แสน
ขำๆแล้ว
ตอนเขา
มันไปหารถเห็นเขาแต่ว่า
เขาไปสอน
ข่อยเห็นเจ้าอันนุ่งทรง
รถถีบน้อย
เห็น
ขาสั้นแล้วก็แก้เสื้อ
เจ็ดแสนคน
เห็นหงจะได้ไง
สอนนะ
รู้รู้ได้ไงเนี่ย
มันเอามันเอา
<laughs> รู้ได้ไงวะเห็นแล้วเนาะ
ไปใช้กับเห็นหมดเลย
ผู้วงก็ไปบ่
ไว้ไปน้ำกัน
เห็นอืม ได้อยู่บ่เลย
ไผไผบ่มีเงินเนี่ยสุญญไปตลาด
ได้
อืม
แม่เนี่ย
หกไงรถ
ไปหาสอนพี่น้อง
มันแต่มันอย่างไรมันบ่มามันสออยู่หั่น
เพราะว่า เพิ่นหากันมาได้บ่ดนเนาะ
มีเงินจะเอาไปไผบ่มีมันไปกิน
แล้วก็อยากรู้จักหั้นแหละไปหลิ้นนำกัน ไอ้ทงก็ไปแล้วก็มีแฟนเพิ่น อันนี้ก็ไปกับแฟน <laughs> ไปสอนกุ้งเนาะ จักไผเอา
สอนกูแต่ใดกระปูกับกบ
<laughs> กุ้งบ่ได้ซ้ำ
บ่ได้
ก็ไปทำเนี่ย
เออ
ไป
ได้หลายใครแนะนำไหมเฒ่า
ว่าอันนี้เด้
โอ้ย มันต้องไปชนเด้
<laughs> วันทองไม่เฒ่าเอิ้น
โอ้ยค่อยๆใส่คำเจียวคน
ให้เพิ่นขัวไข่ก่อนเนาะเพิ่นกำลังต้มกำลังลวกพี่น้อง
เอามาแล้วกูจะตำเองนะ กูจะแซ่บๆให้กินหนู
อืม เอาสิเอาไปใส่ฮะ
ฮะ เอาไว้
เธอจะฝากบ่
โดตัวฝากอยู่พุ่น
โอ้เอาไปไว้ค่ะ
เพิ่นเอาไปไว้ก่อนเนาะ
ถามทีไรตาสวดทุกที
<laughs> ถามทีไรเอาคำตอบก็คือตาดิ เอาตาแนม
อืม
บุกเลยว่าพอ
แล้วว่าป้าไว้เราหน่วยหนึ่งเด้อ
อืมบุกมาแล้วนะ
มาตามบังหุงเลยพี่น้องมื้อนี้กะ
เราบอกว่าหน่วยหนึ่ง
พอสร้างเพิ่นติดใจบ่จ๊ะ ความเผ็ดอยู่ในนี่แหละ เพิ่นให้ตามให้กินอีกแล้วมื้อนี้มีอันมังหุงกับ อันมักถั่วเนาะปนกัน
ตำมั่ว
แม่เฒ่าก็อยากกินน้ำอยู่แต่ว่าบ่ไหวแล้ววะ
จำมัว
กินมันยังไม่ได้เลยกินแล้ว มีไว้
มักเผ็ดเป็นตัวนี้บ่เฮ้ย
คุณ อืมสองปีกว่า
แม่น เพิ่มมักเผ็ดก่อนเนาะอย่ามันเผ็ดโพด
แล้วผู้ใหญ่เลยค่ะ
ผู้ใหญ่แล้วนี่
เอ้ยอย่ามันบ่เผ็ด เพราะว่าเพิ่นมักกินแบบเผ็ดๆหั้นนะเราต้องเพิ่ม
อืมผู้เดียวมัน
ชื่อหยังเกาะม
ให้เพิ่น
นะ
าคือเจ้าเนาะ
นั่ง นั่งปินคน
นี่เลยค่ะ
คนหนึ่งก็นั่งปีนอนเนี่ย
เออ
ซื้อลูกเพิ่นก็ม่วนหั้นเนาะ ให้เอาเครื่องอันนี้มา
ไข่ตัว
อันนี้บ่รักมาก อันนี้บ่ ได้ที่บ่รัก
อืม
นี่บอกว่ารักมากค่ะ
อืม
โอ้
อันน้ำตาลไหมคะดูนะ
น้ำตาล
ใช่
ที่หาอยู่บนเตาพายนะ
หน้าก็อ่านสวัสดิ์เอามา ขานโอ้
เอาแนมหาอยู่หาบ่เห็น
น้ำมันโอ้
แนมเห็นแล้วก็ใส่แอะ
เดี๋ยวเอิ้นเขาหน้าเขาบ่ค้านเด้อบัดหน้าเด้อ
ลงพวกนั้นมันงามถึงเนี่ยมือ
เอิ้นเขาหน้าเขาบ้านเอามาให้แหน่
โอ้ป่าลุ่งขนาดกันนั่นมึง มันอยู่ด้วยกัน ตัวคอไม่ต้องต้องเห็นจริงๆน่ามาตบมึงนี่เนาะแม่เนาะ
แม่เจ้าชมจุด
คอยทอดปลาปลากันที่
ต้มต้มต้ม
เจ้าชม
มึง
ใส่ใบมะขาม
จุดจุด
อืม
เนาะ
อืม
ก็ น้องไปเลยมันคือสีอ่อนนั่นอันนี้เขียวหลอมเขาจะปลาขัง
ว้าน้ำลายเลยพี่น้อง
เหมือนเมื่อบุญทงเรือเอาอะไรกิน
ตำหมาก แบบละลายแล้วเนาะ เป็นทอดไข่พี่น้องทางนี้ปลาติโต
อืมห้องมา แล้วจะห้องห้องกันแล้วมึงกันเนี่ยแหละพอดี
พริกไข่แบบไวแห้งเนาะ
ผมไม่ใช่นอนไม่ใช่หรอกกันห้องว่า
ปลาทอดเป็นแผ่นทางเลย
เออ
จักหน่วยนี่นะ
หา
อืมทอดแหมเนาะ
แฮมจะแซ่บพอ
อืม
ได้ว่าจิ๊บมันได้ว่า
ทอดไข่กินกับตำหมักหุ่ง
บ่
สีสันพี่น้องปลา
โล
น่ากินไหม
แซ่บๆย่านบ่อิ่ม
ไล่ว่าย่างจิ๊บสุด
มาตำหมักหุ่งต่ออีกก่อนบัดนี้พ่อเลยค่ะวะ
นั่นยามบ่
มา มาบัดนี้ใส่เลยเนาะ ตำเบิดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ไปหรอกว่านี่อยู่เฮือนครับแขกซื่อๆ มันไปหาเฮือหาแพะมันขี้ข้านไป
ๆเมนูเด็ด กินกับอัน
เพราะว่าสิไปถือถ่ายเขาอยู่จะเขาเสลงถืออยู่
ทอดไข่นี่แซ่บแซ่บ
ไปงานแล้วไปเหยียบขี่อยู่ทางเรือกูลงหัวปูพ่อป่ากูไปจ้าเกลือกูหลาเป็นหลาไม่หน่อย
บ่
บ่อยากไปเลยบ่
ตัดออก
โอ้ย กลางคืนนี่มันบูจะลำเหลืองอยู่บนที่เนาะ มันย่างแจ้งมาแถวหาทรายมันนั่น
ว้าว
บุบ่ไหวหรอกคนยังไงเขา
ปลาติโตพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
กินข้าวก่อนก็บ่จังบอก บอกก่อนจะกินข้าว
อืม โอ้ยเนาะถ่าย <laughs> ตอนนี้ถ่ายรูปเป็นอะไรเดี๋ยวนี้เวลาถ่ายคลิปแล้วหยุดถ่ายรูปนำ
อ้าวบอกเพิ่นเด้
เออ
ยังบ่เผ็ดถึงใจดอกละว่าเนาะว่าเนาะ
ถึงมันจังละ
บัดถ่ายรูปให้ได้ยังบ่ทัน
ยังบ่ถึงดอก
ที่จะว่าล่ะ
แล้วซ้ำบ่ทันว่า
ถ้าว่าจางบ่จักเดี๋ยวเราคนขึ้นมาก่อน
ตั้งท่ายังซ้ำแชะได้
จ้างก็ใช้หลายๆเข้มก็จำไว้หนึ่ง
ซิมดู
ตรงปกอยู่เนาะหั่นเนาะ
ถ่ายถ่ายพอมี ถ่ายเอาลง
ถ้าว่าจางนะจางบ่
ถ่ายเอาลง TikTok
เป็นอะไร
อืมเข้มนั่น
เขาบ่จักได้ไปหาซื้อยาสูบ
เค็มบ่ ซิมก่อนเด้อ
กล้าอุ้มลูกน้อยตามหาเมีย เขาว่ามันยาอิหยังกล้าอุ้มลูกน้อยตา
อืม เนาะ
ไอ้นั่นอยู่
ใส่น้ำตาลบ่
มหาเมีย
หมองหน้าใช่นะ
มะนาวบ่
อืม บอกสู้กันได้ว่าเก็บจับไม่เดียวเก็บมันนี้
เซนบ่อันนี้นะยี่สิบเซนเนาะ สามสิบสี่สิบ
อืม
ห้าสิบ สิบเซน แมตรหนึ่ง
มีเป็นแต่บ่สด
แมตรหนึ่ง คอนมันออกแมตรหนึ่งหนึ่งบอกคอนเฮือน
เติมในลงไปเนาะเราเอาเค็มดิ
บ่ตัวนี้หรอ จะแปดสิบปลายอยู่นะ
อยู่ดีบ่เป็นเนาะ ถ้วยถ้วยใส่ได้มีแหละยังวะ
ไปหาตุ่นไปไหนเลย
เพิ่นเมื่อยแล้วคือว่าแม่นบ่ไปถาม
อืมในมือเรา
นางมาผู้เดียวบ่
คือ เขาเห็นขับรถ
บ่เราขับรถมาเด้
อ๋อ
ที่ผมมือพอดี
เออแม่นแหละเราอยู่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
เราก็เหงาแล้วเนาะ
แม่นเราก็โยกยกเสาแล้วแล้วเด้เราก็โลดเรามายินดีนำแม่บิ่งได้มื้อนี้ค่ะ
อ่า
อืมซิมอีกเทื่อที่สอง
ซิม
อื
สิบสิบสิบ
ม
ปึ๊บ
ซีไปซีมาค่ะเบิด
อ๋อ
อืม
เข้ม
แซ่บแซ่บอืม
ซีไปซีมาผัดเบิด
อืมเจ๊เจ๊
กระทุงมะเขืออยู่แซ่บ
ถุงมะเขือ
อืม แซ่บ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 ดูสิ
มา
มันคักเลยมันคักอะ
บ่เห็นนะ เห็นแต่กระซ้ำมะเขือ
มันคนตายแล้ว
ไอ้ที่บอกคือเมื่อกี้ไรแตงแป้วคือไปอยู่ห่าง
บักสู้เอาอยู่ก็มีนะ
บ่มี บ่มีหยังเด้อ
ยังง่วงอยู่ไหมครับ
มีหยังคือผักซู
กระดำ
เพิ่นเอิ้นผักตูเนาะ
อืม
กระหล่ำปี
อุ้ยคิดว่าอันนั้น
อืมแล้วก็เผ็ดเนาะปูไอ้คนลุกเด้
เผ็ดบ่
อืม
ให้เบิ่งดูค่ะ
บ่บ่วันบ่วันไหน
เพิ่นว่าบ่ได้เผ็ดได้
ไปดอกสายฝุ่นสายไฟ
อ๋อ
เจ๊คุณแดง
อ่ะหาความมาไม่เท่า
เอามากินกับตีน
เอ้ยนี่
อืม
เห็นดูยับเข้ามาไม่เท่า
กินกินพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ ข้าว อืมบัว
อ๋อ ฝีมือน้องราตรี
คือหยังสงสัยเบียร์กับเหล่าเตะกันแล้วนั่งนางนี้คนเดียว
อืมเอา
ลูกข้างเลยก็ยิ
อืมเอาลงก่อน
เอากินได้ไหมปันทอง
มาเด้อ
บ่กินบ่
เอาลงก่อนก็ได้
ยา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 เออ
กินแม่กิน
ปลาแข็งแห้งแท้เลย
ลุกไป
กินได้ไหมล่ะคำแพงอ่ะกินมะเขือให้อายเบิ่งหน่อยอ่ะจะเอา
เสียงดังคือเด็กซี
อ่ะ เนี่ยเบิ่งหน่อย แซ่บแท้นี่ฮะ
เด็กซีมากผมอยาก
บ่บ่แม่นบ่แม่น เสียงต่างนี่เวลาเด็กสี่
ดูเด็กซีเขา
กินได้ไหมล่ะตี
อืม
กินได้ไหม
กินไหม
เบิ่งลองซีมึงหน่อยเด้อ
ป้าแม่ขาวขาวคือลายแท้
เอาหมดแล้ว
นะไปพูด
อีนั่ง
อ
เอาเนี่ยเสริมมันเลยมึง
ืมคนลุกเด้อปูเอ้ย
กินกิน อะไรอย่างเดียวเจอ
จะเป็นเม็ด
คนลุกหลายปูเบิ่งแหน่พี่น้อง
ขาวเพิ่นมาจากตัวนี้นะ
อืม
เปลี่ยนมาก็ได้ก็ได้คือกันบอก
เออ
ไหนเบิด
อ่ะ กิน มามากินข้าวที่ยัง
มาเด้อกินข้าวกินน้ำลูกหลานเลย
ประตูตูด เอาข้าวไข่
เด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องตำบักหุ่งขวาไข่
มาสุสุนลาว
หัวค่ะ
เขายับเข้ามา
ไม่ไม่หรอก
บ่ได้
เอา
บ่ได้
คันบ่ค่ายกเสาก็ไปสุดแล้ว
ตัวไหนมันแน่แน่
เนาะ
ไปกินกันเลย
นี่ใช่ไหม
ก็จะได้แนวนี้
ยามมาไม่เฒ่ากินไข่นี่
เราเรากิน
อืมครับ
อ้าวสุกินหยัง
กินตอนไหน
แล้วจีดีมเนี่ย นี่ก็ต้มเป็ดคนที่หน่อย
กินจำเป็ด
ป๊ามาดูนี่กินต้มเป็ดไปเลยฮะ
ซอย
กินจำเป็ด
มาที่ไหนครับลูก
ตับไม่ใช่ยังเขาให้เรา
เอาไหมงับเข้ามา
กินเลย
อ่ะอะไรมากินบอก
มันกินข้าวครับ
ลูกบ่กินบ่เขาลูก
เราอิ่มแล้ว
ฮะ กินก่อนเด้อแต่ถ้วยได้
กินก่อนบ่คือย่างก่อนได้เนาะ
อืม
ล้างแล้วบ่นี่นะ
ล้างแล้วล้างแล้วมันจะ
สงสัยหยุ่มนะ
นั่นแล้วสองคนคนนะ มันจริงเหรอ
เราก็บอกแบบเราค้านเราค้านแบบค่อยๆเนาะเราเป็นตะหัวเนาะ
เป็นจั่งใดฝีมือ บ่าววันทอง ให้จักคะแนน
แซ่บ
ร้อย
ร้อยป๊าเธอ
กำลังดุนอยู่
คิดว่าซิปไปแล้ว
คือว่าตั้งแต่ใส่ศูนย์จุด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 เก้า
คิดว่าให้คือน้องตูนให้ผู้สร้างเนาะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
เสี่ยวว่าไว้ ยามัน บอกดามัน
เก้าเปอร์เซ็นต์
คือว่าแล้วเนาะคนมีความหอบความรักเด้
บอกใคร
เรายังบ่ได้เกิดดอกฮะฮะ
ผู้สาวล่ะ
บอก หัว
อืม
หัวเมียบอก
อืมเนี่ยเอาอะไรนะ
โสด
อืม แล้วแบบค่อยๆนั่นแหละเนาะกินก่อน
อืม
หลายท่านก็คิดสิว่าอ้อพี่น้องฝั่งลาวนี่กินข้าวส่ำนี้ก็อิ่มบ่อิ่มเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันเป็นแบบนั่นมือมือร้ายกับร้าย
แม่น มื้อหลายก็หลายหั้นนะ
อืม
นี่แม่
กินเพื่ออยู่เดะพี่น้องบ่แม่นอยู่เพื่อกิน
เตรียมสมุหงครับ
อืม
เมื่อจะพอเอือบมาต่อบอล
มื้อเช้านี่เบิดค่ายกเสาเนาะ
ว่าอิ่มแล้ว จะมากินดิ
ให้ป้อนดูค่ะ
กินอิ่มเลยกินจำเป็ด
อืม
อ่า เอามาเพียใบ
ไข่โดนไข่โดนออกแต่ถ้วย
ยุ่งมือกันแล้วบัดนี้เนาะเอาอยู่ขึ้นมาแล้ว
เยอะเมื่อยามเมื่อยามเมื่อยาครั้งแรก
ปลานี่สิกินฮอดเจ้าและปลานะฮะ
อืมไปหาไปยุ่งผม
เมื่อยามเมื่อยาครั้งแรก ตักไข่ บอกไม่ต้อง
เมื่อยามแม่ย่าครั้งแรกข้อยแม่ย่าอั่นแกงเห็ด อั่นแกงเห็ดผึ้งให้กิน
อืมมันหอนเนาะ
<laughs>
ตักกับบ่ถือกันเนาะ
อย่าบอกได้อันคือเขาเว้าพื้นแต่ตะกี้เนาะมันได้ยินแม่ตู้เว้า ไปเฮือนย่าครั้งแรกก็ไปแย่มดแดงเพิ่นว่า มดแดงพัดกัดบัดนี้หั้นสีไปสีมาอยู่บ่กล้าเอาออกเด้ <laughs> <laughs>
อยู่บ้านนี้กับพยายามย่ากินไม่ตู้บ่เป็น
บ่
ย่าเฮ็ดข้าวเปียกสู่กิน นั่งสดเอาแต่หน้า
นี่คือกันแหล้วนี่แม่ย่าพยายามแม่ย่าแม่ย่าแกงอัน แกงเห็ดผึ้งให้กินเนาะเขี่ยไปเขี่ยมาอยู่แหล้วอยู่บ้านก็มีบ่เห็ดผึ้งน่ะ
นี่
เออ
มันจะมีอะไรมันจะหัวม่วง
บ้านหลักเจ็ดพี่น้องเอ้ย นครปากเซ
อืมหลักเจ็ด
หลักแปดหลักเจ็ดหลักแปดก็มีอยู่พู้นน่ะหลักสองเนาะ
อืม หลักเจ็ดหลักแปด
เจ็ดมือสองเจ็ดเด้อ
เบิ่งหน้ากันได้แล้วมีกัน
กินข้าวพี่น้องทอดไข่บ่าววันทองโซสีมือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> ของอ้ายนะบ่จ๊ะ
ไม่ใช่
น้องเนาะ
แม่เฒ่าเพิ่นว่าอิ่มแล้วแม่เฒ่าว่าเนาะ
โอ้หนอกเคยกินข้าวแล้วแล้ว
อิ่มแล้ว
อืม
บ่
แซ่บบ่กินกินเนาะเพื่อ
ส้มอยู่ล็อกเบิ่งข้าว
มันแกง
มีแฮงพี่น้องหลังจากที่ว่าย่อเสาอีหยังแล้วแล้วก็มากินข้าวเนาะกินข้าวเที่ยงย่อเสาแล้วตั้งแต่ตอนสิบโมงพู้นแหละสิบโมงปลายบ่เผ็ดคักเนาะพอมื้อนี้เนาะ
แต่มื้อนี้จนได้กัดเนาะ
เราเราว่าโอ้เราว่าบ่ถอยออกดอกมันบ่คัก
แต่มื้อจนได้กัดเนาะ
อืม
อืม
ตำมันรวมพี่น้องมังหุงกับมักถั่วใส่กันเนาะ
อืมลุงไข่มึงเอา
ข้าวก็อืมทำบ่กิน
ไข่ลวก
มันสุกบ่คักจะกินดูนะ
ไม่มีเท่าเนี่ย
แม่เฒ่ากินบ่
กินเลยกินแล้วฮะ
ผู้นี้ไม่เท่าเนี่ย
พอดีอุ่นเลยแม่เฒ่ากินไหม
กินเลย
แม่เฒ่าบ่กินมื้อนี้ <laughs> กินข้าวก่อนเนาะกินอิ่มๆก่อนโอ้เพิ่นกำลังมาเลยค่ะกินข้าวกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้กันเนาะพักผ่อนและหลังจากที่ว่าเพิ่นย่อเสาแล้วเนาะโอ้ข้างหน้าก็เอาเครื่องครัวไว้เลย
คอยได้นะคนมาสาได้ใจ
<laughs> เห็นไปแล้วห้องเพลงก็เป็น <laughs> แล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เอาแนวอยู่แนวกินไว้แล้วบัดนี้เนาะที่ว่าเหลือหั่นนะทางนี้ก็เพิ่นย่อเสาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเสาเฮือนแม่บิ่งกับพ่อเพชรเพิ่นหั่นแหละพี่น้องดีใจนำเพิ่นเนาะที่ว่าได้ย่อเสาเลยโดยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตำบักหุ่งทอดไข่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ย่อเสาสวยแล้วก็บ่ได้ไปซื้อแนวกินซ้ำก็อิ่มเลยเนาะตอนแรกจังว่ากันใหม่โดยคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี